ถ่ายยังถ่ายยัง
โอ้โหความจังไรไม่มีใครเกินครับ
มันขี้ทุกอัน
เยอะแยะเลยไปขึ้นขึ้นบนขึ้นบน ขึ้นบนขึ้นบนปล่อย
อะไร นายเอ็นะ
เฮียจังไร
เป็นอะไรไฟบอก เธอมีส่งให้ญาติเธอหน่อยเดินส่งห้าหา ญาติเขาไม่ใครเลย ใจ
โอ้ยมึงตะโกนเรียกใครมูหลาน
กระโดดลงมาดิ
น้อยน้อยน้อยกว่า
กระโดดลงมา
สนุกไหมมูหลาน สนุกครับ
ไอ้ วันเที่ยวนี้สนุกมาก วันนี้ได้เอาอาหารแพะตอนนี้กำลังถ่ายรูปอีกครั้งที่สองแวะมาชมเลย
อะไรมา
เก้าอี้
มีสิงช้าสวรรค์ด้วยอ่ะ นะจ๊ะ
เย็นโล่ไปนั่งทำไรนะ
นี่ไงนี่เขาลงแล้วเนี่ย ไม่ได้สวยไม่ได้ใช้หมดแล้วนะ
เย็นโล่ไปนั่งทำอะไรคนเดียว
ไม่ทำโลกคือก็สวยอันนี้มันดี
เย็นโล่เจอเพื่อนนะครับ
เชื่อดิใช่เชื่อดิแม่มันทำบ่อยที่เหรอลูกแม่ลงแต่ละอัน
ถ่ายธรรมดาแล้วนายาไปแต่งเอา
ไม่ได้แต่ง ถ่ายแล้วมันสวยเลย
สามร้อยหกสิบใช่ไหมครับ
สามร้อยหกสิบนะ ต้องถ่ายปุ๊บปุ๊บสวยเลย
เอายืนเหรอคะ
มาไม่ นั่งจะนั่งบังเบนครึ่ง
รูปไอ้ไอ้น้อยนะ
สวยสุดสวยสุด
เฮ้ยมันเป็นไรวะ
โอ้โหเปิ้ลแค่ถ่ายให้สวยนี่มึงถึงกับหายากเลยเหรอวะเฮ้ย
หน้าหุ้งมันบอกมึงดูได้ไงว่าคนอยู่ตรงไหน
เดาเอาครับเดาเอา
ไม่พูดถึงเมื่อกี้ถ่ายกล้องหน้าไงกล้องหน้าไม่ได้เหรอนี่
ไม่มีครับ
เอ้ยอยู่ดีๆสามร้อยหกสิบ
เอ้ยให้อาหารแกะแม่เยลลี่
ให้นั่งก่อน
มึงเซตมึงเซตแกะงับมึงแล้วเยลเยลลี่มึงเซตมึงเซต มึงเซต
คนที่ฟังเงินทอน
ไม่ให้ล่ะ ป้อนมันแม่เยลลี่
ไม่เป็นไรไม่นั่นเลยลูกเอาไว้นั่นก่อน